ที่เราได้แล้วนะคะ เป็นเย็นตาโฟนะคะ เราสั่งลูกชิ้นรวมอันนี้โอ๊คสั่งเป็นเผือกทอดนะคะ นี่นะคะเป็นร้านแรกที่เรากินกันนะคะ นี่นะคะเรากินอึ้งเป็งชุง ลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าไม่มีสาขานะคะ คนอย่างเยอะค่ะ ลูกชิ้นอร่อย ลูกชิ้นอร่อยมากนะคะเมื่อกี้ลองชิมแล้ว บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ ต้องมาร้านนี้จ้า ที่เราได้แล้วนะคะ เป็นเย็นตาโฟนะคะ เราสั่งลูกชิ้นรวมอันนี้โอ๊คสั่งเป็นเผือกทอดนะคะ อันนี้เป็นเผือกทอดนะคะ เนี่ย จะเป็นแบบนี้ มีน้ำจิ้ม ก็คือลวกจิ้มของเขานะคะ เราสั่งลวกจิ้มมันก็จะมีรวมประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา ประมาณ40-60 บาท ที่เรานอนที่ china town นะคะ เยาวราชแถวแถวเยาวราชนะคะ อันนี้คือ ทางเข้า อ่านว่าอะไรอาไซโฮเทล เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศล็อบบี้นะคะ เราจะมาเช็คอินกันนะคะ นี่นะคะเราได้ห้อง623นี่ อยู่ห้องเรานะคะ เล็กนิดหน่อย เป็น2เตียงนะจ๊ะ มาดูวิวกันเถอะ อ้าว มีหน้าต่างครึ่งเดียวจ้า นี่นะคะ ก็จะวิว ไม่เห็นเลยสะท้อน นี่ด้านใน มีทีวี มีน้ำ เซฟ นี่นะคะ ห้องน้ำ ตึ๊ด นี่นะคะ ก็คือด้วยความที่โรงแรมเราใกล้สำเพ็งเราก็ไปช็อปสำเพ็งมาตอนเช้าตื่นประมาณตี 5นะคะ เดินประมาณ 15 นาที ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าตลาดวายแล้วนะคะ
อันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ 1 วันของแนทนะคะ ที่มากรุงเทพนะคะ อยู่โรงแรมนี้แล้วก็ไปเดินที่ สำเพ็งนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากมาพักที่นี่นะคะ แนะนำโรงแรมนี้เลยนะคะ เขาชื่อโรงแรม ASAI Chinatown Bangkok นะคะ ถ้าใครอยากมา เดินเยาวราชใกล้ๆ หรือเดินสำเพ็งใกล้ๆ แนะนำโรงแรมนี้ค่ะ ราคาไม่แพงแล้วก็ห้องพักโอเคค่ะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.